สวัสดีครับสวัสดี FC ทีมงานโทรหนึ่งทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาอยู่กับต้อมเอ๋ยใจเย็นนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นครับ หลังจากที่เมื่อวานฝนตกนะฝนถล่มครับนี่น้ำเจืองนองไปหมดแล้วครับ น้ำเต็มเลยครับ ทีมงานเราทีมงานโทรหนึ่งเราก็หยุดนะครับเต็นท์ก็พับลงไปแล้วครับไว้ไม่ได้ครับปลิวครับ นี่ก็มีแต่ทีมงานของ ช่างโอนะครับ ตอนนี้ก็มีไมโครช่างโอแย่แล้วมิดแท็กแล้วครับพี่น้อง เป็นขี้ตมครับเป็นขี้ตม ทีมงานเราก็หยุดนะครับวันนี้ก็ จอดกันเป็นแถวครับ นู่นครับ จอดอยู่นู่นกันครับ แมคโครก็ไม่ได้ขยับนะตั้งแต่เมื่อเช้าครับเพราะว่าจันไทยกลับบ้านนะครับไปกับเท่าแก่เนาะ นี่ก็อากาศเย็นครับนุ่นพวกกระทงกระถอนกันนะ นี่ก็พี่ตีเรื่องขี้ตมครับเก็บงานครับเรื่องเก็บงานใกล้เสร็จงานแล้วครับ ของล็อก25,000นี่นะครับ ต้องสั่นหน่อยนะครับ ไม่ได้ถอนนะมือสั่นนะ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ตีก็ยืนมองครับมองเหลี่ยมมองงานครับ ตอนนี้แมคโครก็มิดแท็กไปแล้ว แต่ออกได้ครับแค่นี้พี่ตีบอกสบายนะ ตีทำงานเนี่ยโอ้สุดยอดครับ นี่ผมก็มาจอดอยู่ตรงหน้างานนะผมไม่มีที่จอดนะครับเพราะว่าไปจอดขวางทางเขาก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถผ่านบ่อยมากครับเส้นนี้ถนนเส้นนี้นะ เนี่ย แต่เขาก็จะย้ายออกแล้วนะครับพอเสร็จงานเขาก็ย้ายออกเราก็จะอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วนะทีมงานโทนหนึ่งเราก็จะอยู่กับทีมงานจ่าพัดครับจ่าพัดอยู่ฝั่งนู้น นี่ก็ มีอะไรดูอันนี้ก็แบบได้แบบมาแล้วนะครับ วันนี้ช่างโอเอาแบบมาให้นะครับ ก็ยังไม่ได้ไปให้ทีมงานจ่าพัดเลยครับเพราะว่าแบบ ได้มา2ชุดนะ ได้มา2ชุดนะครับเหมือนกันนะครับ พอดีช่างโอมาเอามาให้ผมนะครับ นี่ครับก็แบบแป้นนะที่เราจะขุดครับ งานก็ เอาเรื่องอยู่ครับแบบมาแล้ว ก็ถือว่า หนักเอาเรื่องอยู่นะ ถ้าสภาพดินมันโอเคมันก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับอันนี้ดินมันไม่ค่อยโอเคนะมันก็เลยแบบ ก็พูดได้ว่ามันก็หนักเอาเรื่องอยู่ครับ เพราะว่าที่ทิ้งดินเราก็ยากนะที่เอาดินออกก็ยากครับมันก็เลย หนักครับ มาดูเจ้า โกเบซูเปอร์ X 200นะครับ SK 200ทำงานกันครับยามเย็นครับนี่บรรยากาศจะมา6 โมงเย็นแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีฝนนะครับพรุ่งนี้เราก็น่าจะได้วิ่งงานต่อนะเพราะว่า ผมว่าจะเอารถไถไปทำทางครับแต่พอดีผมกลัวฝนมันมาซ้ำเนาะเดี๋ยวมันจะเละก็เลยยังไม่ทำครับ โหยต้องใช้มือช่วยดึงแล้วครับมิดแท็กไปแล้วครับ ลุยขี้ตมที่ตัวเองตักขึ้นมาไว้นะครับมันแต่ว่าไอ้เรื่องจมมันไม่จมนะ แต่ว่ามันมิด ตูดเปื้อนหมดแล้ว เก็บ slope ครับเก็บ slope ตัวนี้จะเป็นมุมสระขอบสระพอดีนะครับเป็นขอบบ่อนะ นี่เป็นแนวขอบบ่อพอดีนะครับที่พี่ตีกำลังดึง slope เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างกันครับ เนี่ยพี่ตีก็ดึงขอบสระไว้แล้วนะดึง slope ไปแล้วเมื่อวานดึงเสร็จแล้ว ฝนถล่มครับวันนี้อะไรต้องไปแก้งานที่นู่นนิดหน่อยนะ ก็แก้เสร็จเรียบร้อย เอาต้นไม้มาทิ้งไว้นี่เรียบร้อยครับเพราะว่าพี่ตีก็รู้ว่าเราต้องใช้นะ เพราะว่าทีมงานเรายังไงก็ต้องใช้ครับต้นมะพร้าว3 ต้นนะครับแล้วก็ต้นไม้อีก2 ต้นนะไม่รู้ต้นอะไรครับเป็นที่โคนหมดมองไม่ออกนะ แกก็ยกมาไว้ให้นี่ครับ เพราะว่าแกรู้ครับว่ามันต้องใช้ไม้นะข้างล่างนะครับ มุมข้างล่างที่นู้นนะต้องใช้ไม้นะครับ เดี๋ยวแกก็ต้องใช้นะครับเพราะว่าแกจะต้องลงไปดึงไปเก็บนี่ครับ ไปเก็บไอ้ตัวที่เป็นคูๆตรงนี้นะแกจะต้องเอาไม้ลองเอาดินโบดไปแล้วก็ลอง เพื่อไปเก็บออกอีก10 เซนนะครับระดับมันยังไม่ได้เนาะ ช่างโอแกมายิงระดับให้นะมายิงระดับแล้วว่ามันยังไม่ได้นะขาดอีก10 เซนนะครับ แกต้องลงไปเก็บเนาะก็จะเป็นงานยากหน่อยครับ ไปเดี๋ยวเราอุ้ยเดินมันจะจมไหมเนี่ย ขนาดหมายังเป็นรอยเลย เฮ้ยแน่นอยู่ ดูพี่ตี มาดูอาจารย์ตีเก็บ slope ครับนี่ครับกริปครับเนียนกริป ขนาดฝนตกเมื่อคืนนะครับก็มีรอยนิดหน่อยนิดหน่อยครับ เนียนกริปครับ สันเป็นสันครับ slope เป็น slope นะ ข้างล่างนี่ครับใครอยากเอาไมโครมาโชว์พลังเอามาได้เลยนะครับลงไปเลยครับ มิดครับบอกเลย นี่ครับเรามาดูกัน อาจารย์ตีแต่ง slope ครับนี่จะเป็นขอบบ่อนะครับนี่เป็นมุมครับเป็นมุม นี่จะเข้ามุมพอดีนะ เรามาดูอาจารย์ตีเข้ามุมกันครับ เทคนิคการเข้ามุมนะ มาดูเทคนิคอาจารย์ตีเข้ามุม แก้มลิงครับอ่างเก็บน้ำนะ ไม่รู้เขาเรียกแก้มลิงไม่รู้เขาเรียกอ่างเก็บน้ำหรือเรียกเขื่อนหรือเรียก แก้มลิงครับแต่ในนั้นมันเขียนว่าแก้มลิงนะทำแก้มลิงเก็บดักน้ำนะครับ นี่ เนียนกริป แต่แกก็ต้องขึ้นมายืนฝั่งนี้นะต้องขึ้นมายืนฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมาดึง slope ตรงนี้ ไปแล้วครับ แกรับจบขอบให้เลยนะครับเนี่ยทีมงานเรามาเราก็จะได้ไม่ต้องเก็บขอบนะครับเพราะว่าแกเก็บมุมให้แล้วเก็บขอบเก็บมุมให้แล้ว ฝั่งจ่าพัดนู้นก็เก็บมุมให้เรียบร้อยแล้วครับ ตีทำงานไม่กลัวค่ำครับ ล่วงเวลาไม่เป็นไรครับพี่ตีบอก ขอแค่มองเห็นครับทำงานได้เพราะต้องการให้งานจบไวครับเพราะรับงานต่อแล้ว มีงานต่อนะเราต้องรีบลุยรีบจบครับ พี่ตีว่างั้นแหละ ถ้าแกคันนี้ก็เพิ่งกลับไปเมื่อกี้นะครับเซโอครับเอาแบบมาให้นะครับเอาแบบมาให้แล้วก็มาดูงานมาส่งน้ำมันเนาะแล้วแกก็กลับไปแล้วครับกลับไปเมื่อกี้ ก่อนผมจะทำคลิปนะแกก็กลับเพราะว่าเห็นแกว่าแกอยากได้6 ล้อสักคันนะครับก็เลย แกถามว่า จะเล่นรุ่นไหนดีอะไรดียังไงนะก็ผมก็ได้ให้คำแนะนำ นิดๆหน่อยๆเท่าที่เรารู้เนาะ พอที่เรารู้ให้แกไปประกอบการตัดสินใจของแกนะครับเราก็แนะนำเราไป บางอย่างบางส่วนเนาะอะไรที่ดีไม่ดีเนาะจากเราใช้รถมานะครับ จากที่เราเคยขับคันนั้นมาคันนี้มาเนาะเราก็อะไรข้อเสียในข้อดีเราก็แนะนำแกไปนะ เราไม่ได้เชียร์ให้ซื้อคันไหนคันไหนนะครับไม่ได้ซื้อรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับเราแค่แนะนำว่าคันนั้นมีข้อเสียอย่างนี้ยี่ห้อนี้มีข้อเสียอย่างนั้น แต่มันก็ไม่ได้เป็น ทุกคันนะครับมันก็เฉพาะบางคันแต่ข้อเสียที่เป็นประจำที่เราเห็นนะครับเราก็แนะนำแกไปเนาะ แนะนำดีกว่าไม่แนะนำนะครับแกรู้ดีกว่าไม่รู้เนาะ แกจะได้ประกอบการตัดสินใจของแกเนาะว่าแกจะซื้อรุ่นไหนอะไรยังไงเนาะเพราะว่าช่วงนี้รถก็ราคาแพงเอาเรื่องนะครับราคาล้านนะครับ เงินล้านหนึ่งมีทอนหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเอาแบบสวยๆเลยก็ล้านกว่าๆนะทุกวันนี้ เละตุ้มเป๊ะนะครับในหน้างานเราโอ้ยโดนฝนมาวิ่งได้แค่คนละ10 เที่ยว10 กว่าเที่ยวเนาะ เละหมดครับ แย่ชะมัด เทวดาแกล้งเราครับ ก็จะเปิดแนวก้นบ่อไว้หรือเปล่านะ ไปแล้วไปอัดลาด เกาเปิดน้ำครับเปิดน้ำไว้ให้นะ ครับแกเปิดน้ำไว้ให้เรานะแกเปิดน้ำให้น้ำลงครับแกทำไว้หมดนะเพราะว่าแกกลัวเราทำงานลำบากเนาะ เพราะว่าเราก็มาช่วยแกเนาะแกก็ช่วยเราคืนเนาะเวลาแกมีเวลาว่างแกก็เปิดน้ำให้นะครับวันนี้แกไปเคลียร์ลิงที่เทให้แกทำให้ ถือว่าโอเคมากแล้วครับหายากครับคนขับแมคโครอย่างนี้เนาะ กลัวทีมงานคนอื่นจะวิ่งไม่ได้กลัวทีมงานคนอื่นจะลำบากนะเพราะว่าโชเฟอร์แมคโครทีมงานเราไม่อยู่นะครับก็ เราก็ถามว่าคนขับแมคโครได้ มีใครขับแมคโครได้ไหม มีครับขับได้หลายคนนะผมก็ขับได้นะครับ เหล่าน้อยก็ขับได้นะครับแต่ว่าเราก็คือ รถรับผิดชอบของเราของใครของมันเนาะเราไม่อยากไปเตะไปยุ่งเนาะอย่างคันนี้ให้จันไทยครับรับผิดชอบไปแล้วเนาะถ้าเก๋ไม่สั่งเราก็ไม่กล้าจับนะครับ อย่างเนี้ยน้ำท่วมคอกวัวเขานะฝนตกน้ำท่วมคอกวัวเขา เจ้าของเขาบอกให้เปิดน้ำ เปิดดินตรงที่เทกันตรงนั้นออกให้หน่อยเพราะว่าวัวมันนอนไม่ได้นะผมก็ไม่กล้าขึ้นไปจับแมคโครนะเพราะว่าเถ้าแก่เขาไม่ได้ บอกนะเราไม่ได้โทรบอกเถ้าแก่ เราก็ไม่กล้าจับนะเพราะแมคโครเสียหายขึ้นมาเรา รับผิดชอบไม่ไหวนะครับ ก็เลยปล่อยไปงั้นครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดี๋ยวค่อยให้แกเปิดนะถ้าคืนนี้ไม่ฝนถ้าฝนก็ต้องเอารถไถเปิดก่อนนะครับ ใช้รถไถไปก่อนนะเพราะว่ารถไถเราจับได้รถไถถ้าแก ปล่อยผมอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่ตีก็เปิดน้ำครับเปิดน้ำให้เรานะเพราะว่าตรงนั้นจะต้องเป็นที่กลับรถเรานะครับเพราะว่า เนี่ยครับมูลดินที่เห็นอยู่เป็นกองๆเลยที่เปิดร่องน้ำไว้นะครับ ของทีมงานตัวหนึ่งทั้งนั้นเลยนะครับ50,000 คิวครับ เยอะเอาเรื่องนะครับ นะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะ แกเปิดน้ำไว้ให้แกทำทางปั้นดินไว้ให้แกหาดินแห้งไว้ให้เรานะครับ ปาด ดิน เขี่ยหน้างานไว้ให้นะครับเพื่อให้เราทำงานพรุ่งนี้เรามาจะได้ทำงานสะดวกนะครับฝนตกก็จะไม่ลำบากเนาะ สุดยอดครับ เอาง่ายตอนนี้ผมประเมินหน้างานตัวเองไว้แล้วนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องวิ่งดินเนาะพรุ่งนี้ต้องวิ่งดินถ้าฝนไม่ตกซ้ำมาคืนนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะได้วิ่งนะครับจะต้องเอาดินแห้งตรงไหนไปปูจะต้องเอาตรงไหนไปทำทางนะครับ ผมเดินดูคร่าวๆแล้วครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกแต่เช้าผมจะเอารถไถมาทำทางนะครับเพื่อให้ทำงานให้เราคล่องเนาะเราจะรอแต่เถ้าแก่มาจัดการไม่ได้นะครับเพราะว่าเราอยู่หน้างานเราจะรู้นะครับเถ้าแก่ไม่ได้อยู่หน้างานเถ้าแก่ไม่รู้เนาะ เราก็อะไรที่เราพออ่านงานได้เราพอที่จะทำให้มันสะดวกได้แล้วก็ทำแทนเถ้าแก่ไปก่อนนะครับ จะได้ไม่ลำบากเนาะอย่างเถ้าแก่ไม่ได้อย่างคนขับแมคโครไม่มาเราก็พอเป็นแมคโครเราก็พอขับได้ตักดินใส่ดำได้อ่านงานได้นิดๆหน่อยๆเนาะ ทำช่วยเถ้าแก่ไปก่อนครับ จะได้ไม่ลำบากเนาะทีมงานก็ได้งานวิ่งกันนะครับได้ทำงานกัน แต่นี่ก็พายุเข้าอาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งก็ครึ้มๆอย่างนี้นะแต่ไม่ตกนะวันนี้ไม่ตกนะ เมื่อวานนี่ตกหนักมากครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างนะ มาให้ดู พี่ตีแกเก็บ slope ครับ ดึง slope ดูงานของแกครับ จะจบแล้วครับนี่อาทิตย์ดินที่เรามาวิ่งรอบที่แล้วเนาะ ถึงจะลำบากแต่ก็จบนะครับ งานนี้ สำหรับทีมงานช่างโอนะครับแมคโครช่างโอนะ ก็จบไปแล้วนะครับ จะเหลือไปเอาดินตรงนั้นออกแค่10 เซนครับที่ผมบอกเนาะตรงนั้น เคลียร์ดินตรงนั้นออกแค่ให้มันดูดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำก็ท่วม แต่ให้มันได้ระดับเนาะเพราะว่าเราทำงานเราก็ต้องเอาตามมาตรฐานที่แบบออกมานะครับ อันนี้ก็จะเหลือแต่ของทีมงานเท่านึงแล้วครับ เดี๋ยวจะรถไถพรุ่งนี้เช้าจะรถไถปาดนะที่ตมตรงในน้าในแอ่งนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ นี่ครับตีแกก็ย้ายแคมป์มานี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็อย่าลืมเข้ามาแล้วใครฟังถึงใครดูเปิดดูถึงตอนจบตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ทีมงานครับ จะพยายามทำคลิปบ่อยๆนะครับ จะพยายามทำคลิปลงให้ FC ได้ดูบ่อยๆนะครับ งาน50,000คิวแล้วนะครับว่าจะคืบหน้าไปถึงไหนเนาะ ก็อย่าลืมฝากอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จากลากันไปกับภาพจานตีเปิดน้ำให้ทีมงานโทหนึ่งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ